คดีน้องชมพู่ นางนลินเงินนามหรือแม่ถอน อดีตมิตรสหายคนสนิทของนายชัยพลวิภาหรือลุงพลเปิดเผยว่า เรื่องของการออกหมายจับถือว่าเป็นเรื่องที่ดี และเป็นเรื่องที่ชาวบ้านรอคอยมานานแสนนาน ยอมรับว่าเป็นเรื่องที่พูดยาก และไม่เคยคิดเหมือนกันว่าลุงพลจะเป็นคนก่อเหตุทำร้ายน้องชมพู่ เพราะที่ผ่านมาทั้งการออกค้นหาเบาะแส การไปดูในสถานที่ต่างๆ ลุงพลก็มีส่วนร่วมทุกครั้ง ตนจึงคาดไม่ถึงว่าหมายจับจะออกที่ลุงพล แต่ทั้งนี้ก็ต้องเคารพในพยานและหลักฐานที่มีของตำรวจ หากย้อนกลับไปในการค้นหาเบาะแส คดีน้องชมพู่ในแต่ละครั้ง รวมถึงในวันที่เกิดเหตุ ตนมีโอกาสเจอกับลุงพล และยังมีโอกาสไปส่งพระในตัวเมืองมุกดาหารด้วยกัน ลุงพลก็ไม่มีอะไรผิดแปลก ทำตัวปกติ ตนก็ยังให้กำลังใจและบอกไปว่า เด็กคงไม่ไปไหนไกล เดี๋ยวกลับหมู่บ้าน ก็ไปช่วยกันค้นหา ซึ่งก็ไม่คิดว่าผลสุดท้ายจะเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่ อย่างไรก็ตาม ตนก็ไม่มีอะไรจะแสดงความคิดเห็นมากไปกว่าสิ่งที่ปรากฏอยู่ในหมายจับ เพราะยอมรับว่าค่อนข้างเสียใจที่คนใกล้ตัวมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่ ตนเสียใจที่ไปการันตีปกป้องคนผิด และสุดท้ายแล้วก็มาเป็นแบบนี้ คดีน้องชมพู่ฝากความลับขั้นสูงให้สิทธา เผยความลับขนน็อกลุงพล อาจารย์ออสแจงยิบเทคโนโลยีขั้นสูงไม่มโน ฝากให้สิทธาไปศึกษา กรณีนายชัยพลวิภาหรือลุงพล อายุ สี่สิบสี่ ปี ถูกออกหมายจับ สาม ข้อหา ซึ่งเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ เด็กหญิงวัย สาม ขวบ เมื่อ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม บนเขาภูเหล็กไฟ หลังจากนั้นทนายตั้มได้พาลุงพลเข้ามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และถูกควบคุมตัวไปลงบันทึกประจำวันที่สน.ปทุมวัน ก่อนจะถูกส่งตัวให้พนักงานสอบสวนสภ.กกตูม ตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น ด้วยหลักฐานสำคัญที่เจ้าหน้าที่ตำรวจใช้ในการจับกุมตัวผู้ต้องหาคือ เส้นผมของน้องชมพู่ที่ติดไปกับลุงพล และตกอยู่ในรถกระบะ เป็นผมกลุ่มเดียวกันกับ สามสิบหก เส้นที่ถูกตัดและสับด้วยมีด ซึ่งไปพบบริเวณร่างของน้องชมพู่ รวมทั้ง DNA ที่พบในขน สาม เส้น เส้นแรกผ่านการตรวจ DNA แบบไมโทคอนเดรีย พบว่าเชื่อมโยงกับเพศหญิง ระบุได้ว่าเป็นของญาติสายเลือดเดียวกันกับฝั่งแม่ อาจจะเป็นของน้องชมพู่ แม่ พี่สาว ป้า น้า ยาย และเมื่อตรวจละเอียดด้วยวิธี อนุภาคแสงซินโคตรอน ด้วยเครื่องมือพิเศษที่มีเพียงสองเครื่อง ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้แก่ไทยและสิงคโปร์ พบความเข้ากันได้มากที่สุดกับป้าแตนที่เชื่อมไปถึงลุงพล ล่าสุด รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วีรชัยพุทธวงศ์ หรืออาจารย์ออส อาจารย์ประจำภาควิชาเคมี คณะศิลปศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อธิบายถึงแสงซินโคตรอนให้ฟังว่าขณะนี้คดีของน้องชมพู่นั้นต้องพึ่งพาหลักนิติวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะเส้นขนสามเส้น และเส้นผมอีกสามสิบหกเส้น ซึ่งต้องใช้เทคนิคเอ็กซเรย์ด้วยกล้องอิเล็กตรอนแบบส่องกราด ในการตรวจสอบว่าเป็นเส้นผมของใครและเข้ากับใครที่เป็นผู้ต้องสงสัย แต่ทั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่ต้องการหลักฐานที่ละเอียดกว่านี้จึงต้องพึ่งพาแสงซินโคตรอน ซึ่งในประเทศไทยมีอยู่หนึ่งเครื่อง อยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา โดยแสงซินโคตรอนจะช่วยเอ็กซเรย์ภาพตัดขวางของพื้นผิวของวัตถุ ในที่นี้คือเส้นผม ซึ่งหากภาพเอ็กซเรย์เส้นขนสามเส้น เหมือนหรือเข้ากับบุคคลใด แปลว่าบุคคลนั้นคือคนร้าย หรือบุคคลใกล้ชิดคนร้ายดังนั้น จึงขอฝากประเด็นนี้ไว้ ให้นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มลองแก้ดู คดีน้องชมพู่ หลักฐานเด็ด ปิดเกม น็อกลุงพล ผู้ต้องหาคดีน้องชมพู่ ทำถึงแก่ความตาย เปิดข้อหาหนัก เปิดสามข้อหาหนัก โทษอ่วม หมายจับลุงพล คดีทำให้น้องชมพู่ เด็กหญิงวัยสามขวบถึงแก่ความตาย ศาลจังหวัดมุกดาหาร ได้อนุมัติออกหมายจับที่ ห้าสิบสามทับหกสิบสี่ ให้จับกุมนายชัยพลวิภาหรือลุงพล ในข้อหาตามพฤติการ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง มาตรา สามหนึ่งเจ็ด ผู้ใดโดยปราศจากเหตุอันควร พรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ไปเสียจากบิดามารดา ผู้ปกครองหรือผู้ดูแล ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ สาม ปีถึง สิบห้า ปี และปรับตั้งแต่ หกหมื่น บาท ถึง สามแสน บาท สอง มาตรา สามศูนย์หก ผู้ใดทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน เก้า ปีไว้ ณ ที่ใดเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ประกอบมาตรา สามศูนย์แปด ถ้าการกระทำความผิดตามมาตรา สามศูนย์หก เป็นเหตุ ให้ผู้ถูกทอดทิ้งถึงแก่ความตายหรือรับอันตรายสาหัส ผู้กระทำต้องระวางโทษ ดังที่บัญญัติไว้ในมาตรา สองเก้าศูนย์ มาตรา สองเก้าเจ็ด หรือมาตรา สองเก้าแปด ประกอบมาตรา สองเก้าศูนย์ ผู้ใดมิได้มีเจตนาฆ่า แต่ทำผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตายต้องระวางโทษจำคุก ตั้งแต่ สาม ปีถึง สิบห้า ปี สาม มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ ทวิ วงเล็บ ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญา ผู้ใดกระทำการใดๆ แก่ศพ หรือสภาพแวดล้อม ในบริเวณที่พบศพ ก่อนการชันสูตรพลิกศพ เสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพ หรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป เว้นแต่ จำเป็นต้องกระทำเพื่อป้องกันอันตรายแก่อนามัยของประชาชนหรือเพื่อประโยชน์สาธารณะอย่างอื่น ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ หก เดือน ถึง สอง ปี หรือปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาท ถึง สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้าการกระทำความผิดตามวรรคหนึ่งเป็นการกระทำโดยทุจริตหรือเพื่ออำพรางคดี ผู้กระทำความผิดต้องระวางโทษเป็นสองเท่าของโทษที่กำหนดไว้สำหรับความผิดนั้น คดีน้องชมพู่จากทางรายการโหนกระแส คุณหนุ่มกรรชัยได้สัมภาษณ์อาจารย์ประเมศวร์อินทรชุมนุม ซึ่งคำถามที่น่าสนใจมีดังนี้ครับ อาจารย์กำลังจะพูดให้ฟังว่า ตำรวจน่าจะมีประจักษ์พยานด้วยสายตาเพียงแต่ไม่ได้เปิดตัวละครตัวนั้นออกมา และสับขาหลอกว่าไม่มีใครเลย จะไม่ไปเสียรูปคดีเขาหรอ อาจารย์ประเมศตอบว่าไม่ไม่ การสอบสวนเป็นความลับ แต่การสืบพยานในศาลกระทำโดยเปิดเผย สองอย่างนะ ต้องต่อหน้าจำเลยด้วย ผมเชื่อว่ามี ถ้าไม่มีเขาคงไม่กล้าตั้งข้อหานี้ ไปตั้งข้อหาโดยไม่มีพยานเลย ตำรวจจะโดนเอาตอนที่สอง มีข้อเท็จจริงที่ว่าในวันที่น้องหายไป ลุงพลกลับมาบ้านตอนไหน ต้องมีคนเห็นตอนไปและเห็นตอนกลับ และตอนไปพบศพ วันที่สิบสี่ หมอบอกว่า ขาดอาหารขาดน้ำ เด็กขึ้นไปเองไม่ได้ ข้างบนถูกไหม ต้องมีคนพาขึ้นไป ฉะนั้น เมื่อคำนวณระยะเวลาการเสียชีวิต โดยหลักการการเสียชีวิตของคน อุณหภูมิในร่างกายจะลดลงทุกหนึ่งชั่วโมงในหนึ่งองศา พบน้องชมพู่กี่โมง สภาพศพกี่โมง อุณหภูมิเท่าไหร่ ก็สามารถคำนวณเวลาที่ตายได้ นั่นหมายความว่า เมื่อมีคนพาไป และคนพาไปกลับมา อีกกี่ชั่วโมง น้องเสียชีวิต พาไปแล้วไม่พาลง แล้วอดอาหาร อดน้ำ ทอดทิ้งไว้ แสดงว่าต้องมีพยานเห็น พาไปและกลับมา นี่คือข้อหาทอดทิ้งให้ถึงแก่ความตาย คำถามถัดมา แต่ละครั้งที่ลุงพลไปพูดต่างๆนานา แม้แต่ในรายการนี้เอง สามารถเอาไปเป็นหลักฐานในชั้นศาลได้ไหม อาจารย์ปรเมศตอบว่า อาจใช้ได้ในการนำไปซักค้าน เพราะแม่น้องชมพู่ต้องตั้งทนาย ไปเป็นโจทก์ร่วมอยู่แล้ว วันนี้สื่อมวลชนเป็นห่วงที่หกของกระบวนการยุติธรรม หลายคดี คุณหนุ่มเคยสัมภาษณ์ใคร ทนายขอเทป ไปอัดคลิปไว้เลย ตำรวจไม่ค่อยมาตอบ แล้วเพราะไปตอบในศาล จะเอาที่เคยให้สัมภาษณ์ไปยัน คุณเคยพูดแบบนี้ แล้วมาพูดวันนี้อย่างนี้ จะเชื่อยังไง คำพยานก็เสียไป เอาไปอ้างเป็นพยานหลักฐาน โดยตรงไม่ได้ แต่ทำให้คนที่ไปตอบคำถามในศาล แล้วไม่ตรงกันบ่อยๆ ความน่าเชื่อถือหาย